ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วนพื้นที่สีแดง สิบเจ็ด จังหวัด พื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดรับมือวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยในวันนี้ล่าสุดเวลาประมาณ หกนาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันศุกร์จนถึง หกนาฬิกาของวันเสาร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้น บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญ ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในวันนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ